สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ ความสำเร็จไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในระยะเวลาอันสั้น ดังนั้นเราจึงต้องรู้จักการอดทนและรอคอยนะคะ มาเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยการคิดถึงแต่สิ่งดีๆ และสามารถรับชมรายการคุณภาพสาระอัดแน่นตลอดทั้งวันได้ทาง NBT 2HD นะคะสำหรับช่วงนี้เชิญรับชมรายการธรรมรสธรรมรัตน์ค่ะ
ปรีชาชา